อันดับที่หนึ่งปิรามิดลึกลับในดินแดนยุโรปที่อาร์กอสประเทศกรีซ มันเป็นเรื่องแปลกที่มีปิรามิดตั้งอยู่ในยุโรปถึงจะมีค่อนข้างน้อย แต่ในประเทศกรีซมีถึง สิบหก ปิรามิดและที่รู้จักกันดีที่สุดก็คือปิรามิดเฮลินิคอนแห่งอาร์ กอส พีระมิดแห่งเฮลินิคอนเป็นเศษเล็กเศษน้อยของปิรามิดลึกลับในเขตเมืองกรีกโบราณ เอลินิกาซึ่งตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินกรีก มันมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยหินบริสุทธิ์ไม่มีการตัดตกแต่งใดๆ และน่าจะถูกก่อตั้งขึ้นในยุค ไมซีเนียน พีระมิดเฮลินิคอนตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่อาโกลิตของประเทศกรีซ ถูกขุดขึ้นมาครั้งแรกโดยชาวอเมริกันและเยอรมันในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พอซาเนียด นักสำรวจในกรีซอธิบายว่าโครงสร้างที่เป็นพีระมิดไม่น่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหลุมฝังศพ